สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกมบ้างนะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นหรอกมาพูดถึงด้วยนะเฉยๆครับเพราะว่ายังนอนไม่ค่อยพอเท่าไหร่แต่ว่าได้นอนมาเยอะมากๆแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ดีขึ้นมามากๆแล้ว หลังจากผ่านคืนวันโหดร้ายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่นอนเยอะครับที่บอกนะเนื้อเรื่องก็ทำไม่ทันครับเดี๋ยวยกไปอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะก็ไหนจะทำแล้วก็ทำให้แบบดีๆหน่อยแล้วกันรีบๆทำออกมามันก็อย่างนั้นใช่ไหมล่ะเพราะตรงนี้เราพูดถึงอัปเดตแล้วกันนะแล้วก็มีเปิดแพ็คนี้หน่อยครับขำๆนะ ตรงนี้ก็มามีแพ็คใหม่เข้ามาครับก็แปลกๆครับเพราะปกติมันจะไม่เข้ามาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นครบรอบ 80 ล้านดาวน์โหลดครับเขาก็เลยมีแพ็คใหม่นี่นะเข้ามาให้เนาะก็น่าแปลกประหลาดใจนะว่า มีคนเล่นเกมอย่างนี้ถึง 80 ล้านเลยล่ะ80 ล้านดาวน์โหลดนี่น่าจะเป็นพวก ID ไก่นะแล้วก็มีพวกลดราคาครับถ้าใครสายเปย์ก็ จับจ่ายได้เต็มที่ครับแล้วก็เป็นแพ็คใหม่นะ Metal Raider ครับเดี๋ยวตรงนี้เราพูดถึงแพ็คนี้กันครับเป็นหลักนะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูแพ็คกันเลยตัวนี้6,000แล้วนะไอแพ็คเนี่ยครับอันตรายมากๆนะเพราะว่า เท่าที่ดูครับ list อ่ะมันไม่ควรเปิดนะแบบว่าถ้าเกิดให้แนะนำแบบจากใจจริงครับแนะนำแบบข้ามดีกว่าแล้วไป craft ใบที่เล่นเอาครับเพราะว่า อย่างที่รู้นะครับมันจะไอแพ็คหน้าครับมันจะมีนี่ใช่ไหมไอของเสริมของแก๊งเก่าๆครับมีของเสริมเซนจูเรียนของเสริมไอ เมเมนโตเงี้ยซึ่งพวกนะครับถือว่าเก่งนะครับไอพวกเนี้ยมาเป็นพวกของสามัญมากกว่าครับมาเป็นเหมือนแพ็คไอพวก mulchamy เงี้ยที่แบบเปิดไปเจ๊งแน่นอนเงี้ย craft เอาคุ้มกว่านะ ก็หลักๆครับจะมีเป็นไอ้นี่ครับตามหน้าปกครับเลดไอนะแล้วก็2ใบครับเป็นโดมินัส ใช่นะโดมินัสเพิร์กับโดมินัสอิมเพลครับ2ใบนี้เก่งมากๆครับก็ทั้งแพ็คเนี่ยครับมันมีใบเก่งแค่เลดไอตัวใหม่ครับแล้วก็2ใบนี้แค่นั้นเลยครับที่เหลือน่าจะใช้ลำบากนะที่อาจจะพอใช้ได้ก็มีแค่ไอ้นี่ครับมาจิทัสครับแต่ว่ามันไม่ได้มาเล่นของมันนะมันเอามา combo กับพวกไวฟอเรสนะที่แบบทำให้ตัว4ดาวตัว6ดาวครับเหลือ4ดาวแล้วก็ synchro ต่อไป6ดาวอะไรเงี้ยเป็นแบบ เอาไว้ต่อ combo มากกว่านะ แต่ว่ายังไงครับเดี๋ยวเราก็มาดูเอฟเฟกของใบใหม่ๆแล้วกันนะก็ใบแรกครับเป็นนี่ Golden Aloe Queen นะคนนี้หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะอาจจะเล่นยากมากๆครับก็เป็นลิงก์3นะครับใช้ตะเวท3ตัวถ้าการใบนี้ลิงก์ลงมาสามารถสั่ง special monster Aloe Queen จาก deck หรือหลุมได้ ถ้าเกิดทำการ์ดเพิ่ม1,500นะก็กลายเป็น 4,000 นะจนจบ turn หน้าเลย Aloe Queen ก็เป็นมอนเลเวลใช่ไหมแล้วมีมอนตัวใหม่ออกมาครับมันก็ มอนเลเวลนี่ตกไปได้นะไม่ค่อยเก่งครับส่วนมอนตัวใหม่ที่ออกไปเคออจะเป็นธาตุแสงมั้งก็น่าจะทิ้งมือ1ใบป่ะแล้วก็เอามาเสียบได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดูเทคอีกทีเนาะ แล้วก็ เราสามารถ activate effect ของ monster ของเราครับที่เป็น Aloe Queen อยู่ในชื่อ เป็น speed 2ได้ก็ทำให้พวกเอฟเฟกของ Aloe Queen ครับเป็น speed 2นะน่าจะพวกเอฟเฟกที่แบบเอาการ์ดบนบอร์ดกับในหลุมมาเสียบเป็นเวทสวมใส่หรืออะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ปะเทคที่3ครับเทอละครั้งถ้าเกิดฝั่งข้าม activate การ์ดหรือเอฟเฟก speed 2สามารถสั่งทำลายการ์ด1ใบบนสนาม แล้วก็ Aloe Queen ของเรา จะไม่ถูกทำลาย ด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ใน turn นี้ ก็คือจะได้ทำลายการ์ด1ใบใช่ไหมแล้วก็ Allo Queen monster ที่เราควบคุมอยู่ก็ไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ใน turn นี้ ก็ตัวเองก็ด้วยละมั้งก็ไม่ Allo Queen นะก็ น่าจะเรียกยากนะจอเว่สามตัวครับ ถ้าเรามีจอเว่สามตัวไปเรียกตัวอื่นน่าจะเก่งกว่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถัดมาครับ อันนี้ก็บินไบเกอร์นะตัวนี้เก่าแล้วช่างมัน อันนี้คนใหม่ครับ Performage ครับก็เป็นพวก Performage ครับเป็น Pendulum ครับ อย่างที่บอกประจำนะ ไม่รู้ว่าส่วนตัวหรือเปล่านะ พวก Pendulum มันดูแบบไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ครับ ไม่เข้าท่าขนาดไหน ไม่เข้าท่าขนาดตัวใหม่ๆ มันไม่เป็น Pendulum นะ เป็น Xyz เป็นนู่นนี่นั่นเฉยๆเลยแบบว่าตัว Pendulum ที่เป็นตัวหัวหน้าแทบจะไม่มีนะ ซึ่งแปลกประหลาดสุดๆ คนนี้ใช้ monster จอเว่ครับเลเวล5 2ตัวครับ ไม่ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกถ้าเกิดมันยังมีไส้อยู่ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามจะโดน effect damage ที่เราจะโดนแทนก็บอกว่า damage ไปโยนให้ฝั่งข้ามใช่ไหมเหมือนตัวพยาบาลป่ะถ้าเกิดมีการแบบหัก life เราเงี้ยไปหักฝั่งข้ามแทนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ R number time is น่าจะแบบว่า คูณป่ะ คูณตามไส้ดีเนาะไม่แน่ใจเหตุผลที่เท่าไหร่นะเพราะเป็นเทคกับยิง life นะไม่สนใจเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าการไปนี้มี performance คนนี้คือใครเนี่ย น่าจะเป็นแบบร่างต้นเพราะนี่มีไฮนะ เดี๋ยวตัวธรรมดาต้องไปดูคือใครนะ ถ้าเกิดมีไอ้ตัวนี้เป็นไส้ครับ จะให้เทคล่างด้วย สามารถถอดหนึ่งไส้จากการ์ดใบนี้ ตัวนี้จะตีได้ 3 ครั้งในช่วง battle phase ครับ ก็ตี 3 ครั้งก็ จบไหม2,700 7 3 21 8,100นะ น่าจะ OTK ได้พอดี แต่ว่า ไม่น่าจะมีคนเล่นเท่าไหร่มาตัวพวกนี้ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ถัดมาก็เป็นนี่ ไอมาจิทัสครับ คนนี้ก็มาก่อนเพื่อนนะ เหมือนพวก monster ที่เป็นมาจิทัสมันจะไม่เข้าปะมันเหมือนมีแกงของมันอยู่นะ เขาบอกว่าฟิวชั่นโดยการมาใช้ monster fusion synchro Xyz หรือลิงก์ กับ monster จอเว่หนึ่งตัวครับ จะต้องฟิวชั่นโดยการใช้การฟิวชั่นแหละโดยปกติใช่หรือว่า special การ์ดใบนี้จ่ายเล็กโดยการส่ง ไอ้วัตถุดิบที่ถูกต้องครับ ก็คือเราส่ง monster fusion synchro Xyz หรือลิงก์กับ monster จอเว่หนึ่งตัวบนสนาม จากสนามครับลงหลุมแล้วก็ special ไปลงมาได้เลย ก็เป็นแบบการเคลียร์มอนนั่นแหละ ไม่ได้น่าจะเรียกเป็นเรื่องเป็นราวมั้ง แล้วก็เฟกคือราคาครับ ถ้าเกิดมี monster ประกาศโจมตี เราสามารถชี้ตัวที่ตีมาใช่หรือว่าตีออกไปก็ได้ ใน gauge การโจมตีนั้น ถ้าเกิดทำการ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มเท่ากับตัวนั้นจนจบ turn แล้วก็สามารถเอาตัวนั้นกลับขึ้นมือด้วย ก็คือถ้าเกิดตีปุ๊บว่าชี้ monster หนึ่งตัวใช่ไหมดีขึ้นมือแล้วตัวนี้พลังเพิ่มเท่ากับตัวนั้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ ไม่น่าจะเอามาเล่นอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่นะน่าจะไว้เคลียร์บอร์ดมากกว่านะ เคลียร์บอร์ดฝั่งเราเงี้ยแบบเวลาบอร์ดเต็มอะไรอย่างนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นอีโทไกด์ของเก่าครับ อันนี้เป็น Clear World ครับ เป็นพวก การ์ดแบบแปลกๆที่ดูแบบเล่นยากๆนะ ไอ้ feel Clear World มันก็เป็น feel ที่แบบมีเอฟเฟกต์ประหลาดๆอะไรดูแบบมามีให้มาในนี้ป่ะนะ Clear World ไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเอฟเฟกต์ไปแล้วกันนะ Clear World อ่ะมันก็เป็นแบบ feel ที่ให้เอฟเฟกต์แบบผลเสียต่อผู้เล่นนะ ตามจำนวนไม่ใช่สิ ตามธาตุของ monster ที่ควบคุมอยู่นะ มันแปลว่าเทอละครั้งอ่ะในช่วง end phase อ่ะเราต้องจ่าย life point 500เพื่อเลี้ยงบอร์ดไว้ครับ ไม่งั้นถูกทำลายนะ ไม่งั้น field ก็ถูกทำลายใช่ป่ะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งสองผู้เล่นจะได้รับเอฟเฟกต์ต่อตามจำนวนตามธาตุอ่ะที่มีอยู่นะ ก็คือถ้าเกิดมีธาตุแสงครับ ถ้าไอผู้เล่นคนที่มี monster ธาตุแสงครับ จะต้องโชว์มือตลอดเวลานะ ก็เหมือนเปิดมือเล่นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมี monster ธาตุมืด ถ้าเรามี monster 2ตัวหรือมากกว่าครับ เราจะประกาศตีไม่ได้ ทั้งสองฝ่ายนะ แล้วก็ธาตุดินครับ ในช่วง stand phase ของผู้เล่นนั้นทำลาย monster หงายหน้าตั้งกัน 1 ตัวที่เราควบคุมอยู่ครับ ถัดมาธาตุน้ำในช่วง end phase ครับก็ทิ้งมือ1ใบ ถ้าเป็น monster ธาตุไฟในช่วง end phase ของเจ้าของครับก็โดนหัก life 1,000แล้วก็ธาตุลมครับ จะต้องจ่าย life point 500เพื่อใช้เวทครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่จะส่งผลเสียนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์พวกนี้ครับพวกตัวใหม่ๆมันจะมีเทคบอกว่า เราจะไม่รับผลเอฟเฟกต์ของ Clear World ครับ ก็คือถ้าเกิดเราเล่นตัวพวกนี้ฝั่งข้ามก็จะรับผลเมื่อตะกี้ไปใช่ไหมแต่ว่าจากที่ฟังเมื่อตะกี้มาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่แบบที่ส่งผลแบบว่าชัดเจนนะเป็นเอฟเฟกต์แบบตอดเล็กตอดน้อยซึ่งมันค่อนข้างปัญญาอ่อนนะก็ดูเอฟเฟกต์แล้วกันครับมันบอกว่าเราสามารถ tribute การ์ดใบนี้โดยการ tribute monster ที่มี Clear World อยู่ในเทคตัวเดียวครับเพราะปกติมัน7ดาวใช่ใช้2ตัวนะ การ์ดใบนี้ พลังโจมตีจะเพิ่มครับเท่ากับ monster ที่พลังโจมตีสูงสุดในตอนนั้นนะก็คือถ้าฝั่งข้ามลง monster 3,000อะไรเงี้ยมันก็เป็น5,300อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับที่ tribute ลงมาอยู่ใน monster zone ของเราฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate effect ของมอนที่ special มาบนสนามที่พลังโจมตีน้อยกว่าใบนี้ได้ครับซึ่ง ก็คือถ้าเกิด monster ที่ special มาครับและพลังน้อยกว่าตัวเนี้ยใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ ซึ่งปกติพลังมันจะสูงกว่าครับเพราะพลังมันจะเพิ่มตามมอนที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วครับก็เป็นเหมือน skill day ไหมเพราะมันห้ามใช้เอฟเฟกต์บนบอร์ดนะเป็น skill day เคลื่อนที่อะไรเงี้ยมันก็เป็น deck แบบ ไอ้นี่นะ stun นิดนึงละบัง ถัดมาครับตัวชูโรงครับ Red Eye Black Full Metal ครับคนนี้ค่อนข้างเก่งนะเรียกง่ายด้วยมาบอกว่าไม่สามารถ normal หรือเซตได้ครับจะต้อง special โดยการใช้การ์ดที่ชื่อ Max Metal Moth ครับก็คือใบนี้ นี่ใบนี้เป็นซูเปอร์นะค่อนข้างถูกเลย ก็ใช้ Metal Moth ครับปกติมันจะ tribute monster อะไรก็ได้อะแต่ถ้าเกิดจะเรียกคนนี้ครับต้อง tribute monster มังกรเลเวล5บนสนามมาแหละ เราสามารถโชว์การ์ดใบนี้จากมือครับแล้วก็เอา Metal Moth ที่เป็นกับดักครับมาเซตได้นะแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ก็คือถ้าเกิดมันขึ้นมือครับก็โชว์แล้วก็เอามันเข้า deck แล้วก็เอากับดักมาเซตกับดักก็เปิดปุ๊บ tribute monster หนึ่งตัว special มอนนี่จาก deck ขึ้นมาเลยมันก็เป็นใบที่แบบไม่ค่อยค้างมือนะค่อนข้างดีเลย แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือ effect speed 2ครับสามารถสั่ง negate ได้แล้วก็หัก life point ฝั่งข้าม เท่ากับพลังโจมตีของ monster หนึ่งตัวที่ตั้งตีอยู่ที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ก็เป็นแบบ negate ฟรีอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเก่งครับเพราะว่ามัน เรียกง่ายนะไม่ค้างมือด้วยแล้วก็มี negate อะไรเงี้ยสบายๆเลย ถัดมาก็เป็นคนนี้ Metal Illusionalist ครับคนนี้ก็เป็นเพื่อนๆมันนั่นแหละเพราะไม่ออกมาเป็นแก๊งนะเป็นแก๊งเมทัลอะไรเงี้ยเฮ้ยบอกว่าการ์ดใบนี้จะเพิ่ม4ดาวครับในช่วง turn ฝั่งข้ามนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ให้ไป5ดาวอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างนี้ครับได้อย่างละครั้งอันแรกบอกว่าถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special สามารถสั่งเซตการ์ด Metal Mob ครับก็กระดาษที่เป็นไอ Metal Mob มันมี3ใบใช่มีแบบใบแรกๆแล้วก็ใบที่ชื่อว่า Rare มาแล้วก็อันใหม่เป็น ชื่ออะไรหรือมือตะกี้ อันนี้เป็น Max Metal Mob แล้วนี่ก็เป็น Rare Metal Mob นะส่วนใบแรกมีให้ไหมนี่ Metal Mob มี3ใบนั่นเป็นหลักซึ่งส่วนใหญ่น่าเล่นใบใหม่ป่ะใบใหม่น่าจะเก่งกว่า ถึงไหนละนี่ ก็กระดับมาเซตได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี Max Metamorph อยู่ในหลุมครับ ก็ได้จั่วหนึ่งด้วย แต่มันเก็บจากหลุมไม่ได้ปะน่าจะเซตจาก deck เดียวปะ จาก deck เดียวนะ ก็วนของไม่ได้ครับ ก็ต้องใส่เยอะแหละ เราสามารถชี้ monster เผ่าหนึ่งตัวครับ การ์ดใบนี้จะกลายเป็นเผ่านะอ๋อมาไว้เพิ่มดาวตัวเองใช่ แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นมังกร จะได้เปิดปุ๊บ แล้วก็เรียกเป็นเลไอออกมาได้ อะไรประมาณนี้ละมั้ง ถัดมาก็เป็น Goblin Biker ครับ Goblin Biker เนี่ยน่าเสียดายนะ เพราะจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดมันออกคู่เนี้ยครับ ตอนที่ไอ deck มันออกมาตอนแรกอ่ะ มันก็ยังจะเก่งใช้ได้ แต่ว่า ออกมาก็ไม่ค่อย work เพราะมันค่อนข้างแพงครับ เป็น UR 2ใบนะ ไม่งั้น UR จะเยอะมากๆ เพราะมีการบอลกายฮะ แล้วก็แพงอ่ะกลายเป็น deck แพงอ่ะ ซึ่งมันจะเก่งกับพวก deck Xyz ครับ แล้วเดี๋ยวสมัยนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่น Xyz ใช่ ยังไม่ใช่ยุคของมันนะ เพราะงั้นก็รอไปก่อนแล้วกันนะ คนนี้ ค่อนข้างเก่งแหละ ถ้าถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งครับ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มค่าที่จะ craft มาเล่นนะ เฮ้ยบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ control monster ครับ หรือ monster ตัวอื่นที่เราควบคุมอยู่เป็นกอบบิน เราสามารถ normal การ์ดใบนี้โดยไม่ต้อง tribute ได้ก็ 6 ดาวนะ สามารถใช้เฟกข้างล่างครับได้อย่างละครั้ง อันแรกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special ครับ สามารถสั่ง special monster goblin ครับเลเวล4หรือต่ำกว่าจาก deck ได้นะ ก็คือแบบลงปุ๊บ special เพื่อนออกมา 2 ตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าดาวมันก็จะไม่เท่าอยู่ดีฮะ เอาไปเล่นอย่างอื่นต่อแล้วกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม เอาไปเสียบเป็นวัตถุดิบไส้ครับ ไอเนี่ยเทคนิคเก่งนะ เพราะว่าถ้าไปออกจากสนามครับ ออกวิธีไหนก็ได้นะ ลิงก์ทิ้งก็ได้นู่นนี่นั่นก็ได้นะ ก็ค่อนข้างเก่งครับ ถัดมาก็เป็น Performage ครับ เป็น Pendulum นะ ตัวนี้ไม่มีน่าสนใจครับ เอฟเฟกต์เป็นคล้ายๆกับตัวผู้ชายครับ ถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special สามารถสั่ง search monster Performage หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้นอกจากตัวเองก็เป็นเทคคล้ายๆกับตัวนั้นนะถ้าจำไม่ผิด ส่วนเทคอื่นก็สามารถใช้เฟกข้างล่างได้เทอละครั้ง ถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนามถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถชี้ monster หนึ่งตัวบนสนามพลังลบ500ก็ไม่ค่อยเก่งนะ Pendulum ครับ ถ้าเกิดอยู่ใน scale Pendulum turn ละครั้งสามารถชี้ monster Performage หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ ตัวนั้นจะตีเจาะก็ลงมา search ดีแล้วนะเป็น UR เดี๋ยวค่อนข้างแพงเลย และ deck ไม่ค่อยเก่งอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะถัดมาครับเป็นเว่ครับใบนี้เป็นใบเก่งนะใบที่ถ้าเกิดมาแพ็คที่แล้วก็จะเก่งมากๆนะคนที่บอกว่าใช้ปุ๊บเป็น speed 2ครับ tribute monster หนึ่งตัว แล้วก็สั่ง special monster goblin จาก deck ได้ แต่ว่าตัวนี้ตีไม่ได้นะ ปกติเอาไว้เล่น turn ฝั่งข้ามปะ special turn ฝั่งข้ามแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่นต่อ ถัดมาถ้าเกิด monster ประกาศโจมตีเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม แล้วก็ถอดวัตถุดิบครับจากกอบบินกี่ไส้ก็ได้นะ monster ที่เราควบคุมอยู่ monster ที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ครับพลังจะลบ1,000ตามไส้ที่ถอดนะ ก็ น่าจะพอให้ช่วยไปได้ป่ะพอลบ1,000แบบตามวัตถุดิบนะถอดสักสามไส้เงี้ยเราก็แทบไม่เจ็บแล้วเพราะ3,000นี่เยอะมากๆนะ ใช้เฟกได้อย่างละครั้ง ถัดมาอ่านทีนี้เป็นใบที่เด็ดครับสองใบนี้เก่งมากๆครับ และจะเปลี่ยนเกมไปประมาณหนึ่งเลย ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเสริมให้แบบ meta มันโหดร้ายยิ่งกว่าเดิมนะใบแรกครับ โดมินาเพอร์ครับ ใบนี้เป็นอูราระครับอูราระที่บ้านนะมันบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม control การ์ดอยู่ครับเราสามารถใช้จากมือได้ครับเหมือนพวก Imperm นะก็คือโยนจากมือได้เลย เอฟเฟกบอกว่าถ้าเกิดการ์ดหรือเอฟเฟกสั่งใช้งานครับที่มี text ในการ search การ์ดจาก deck ขึ้นมือครับ negate นะ และก็ถ้าเกิดเรามีการ์ดกับดักอยู่ในหลุมครับแต่กับดักอะไรก็ได้นะทำลายการ์ดใบนั้นเลย ถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้จากมือครับ เราจะไม่สามารถ activate effect ของ monster ธาตุมืดธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟครับจนจบ duel นี่นะ ก็คือ เราจะไม่เล่นใบเนี้ยคู่กับ monster ธาตุมืดธาตุน้ำธาตุไฟอยู่แล้วใช่ไหมเราไปเล่นกับพวก deck อะไรแสง แล้วก็เป็นน้ำดินใช่ไหมมากกว่านะ ใช้เฟกได้เทละครั้งครับ ก็เป็นแบบ ถ้าใส่มาคือแบบมีอุระละเท่าไหร่6ใบนี่แบบโหดร้ายน่าดูนะ แล้วมีการทำลายด้วยถ้ามีกับดักในหลุม ใบนี้ค่อนข้างเก่งครับ แต่ว่ายังเก่งไม่เท่าใบนี้นะ ID สุดยอดครับโดมินัสอิมเพลนะ ไม่บอกว่า ถ้าเกิดฝั่งข้าม control การ์ดอยู่ครับ เราสามารถใช้จากมือได้ครับ เทคเดียวกันนะ เทคที่ 2 ถ้าเกิดมีการ์ดหรือเอฟเฟกครับที่สั่งใช้งานที่มี text special มอนครับ ในเกตการ special นั้น แล้วก็ถ้าเกิดเรามีกับดักในหลุมทำลายตัวนั้นด้วย ก็คือใครดีไอที่ลงมาแล้วลากเพื่อนอะสมมติว่าเป็นใครสักคนแล้วกัน ลงมาปุ๊บใช่และเอฟเฟกบอกว่าจะ special เพื่อนจาก deck หรือจากอะไรก็ตามครับ เราใช้ไปเลยครับปาสวนนะ ถ้าเรามีกับดักในหลุมอะทำลายตัวนั้นทิ้งด้วยยังไงได้ negate แน่ๆก็คือเป็นการ negate special ครับ ซึ่งเก่งมากๆนะกับดักแบบเป็น hand trap ที่ negate special ได้เนี่ยโคตรขี้โมนะ เพราะในการ์ดจริงอะเขาก็ใส่กันเยอะมากแล้วแพงมากๆแต่ใบนี้ยังไม่ reprint ด้วย แล้วก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราสั่งใช้การ์ดใบนี้จากมือ เราจะไม่สามารถ activate effect ของ monster ธาตุแสงธาตุดินและก็ธาตุลม จนจบด้วยนี่เลย แต่ว่าที่เก่งๆก็มีแค่แสงครับ เพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ธาตุดินกับธาตุลมครับมันไม่ค่อยมีใครเด่นๆเท่าไหร่นะใช้เฟกคือละครั้งครับสองใบนี้เก่งมากๆครับ แล้วก็ที่บอกครับแพ็คนี่เหมือนเป็นแพ็คที่แบบเอามาคั่นเวลาเฉยๆอ่ะแล้วก็ใครที่แบบเพชรไม่ได้เหลือเยอะมากครับไม่ควรเปิดนะควรจะเก็บไว้เปิดแพ็คหน้ามากกว่าจะอีกแค่เท่าไหร่11 วันป่ะ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยแบบ เปิดแพ็คหน้าดีกว่านะเพราะว่าใบเนี้ยแพ็คเนี้ยใบที่จะเป็นจริงๆอ่ะกับคนทั่วไปครับมันก็มีแค่2ใบนี้เท่านั้นเลยนะ แล้วก็ยิ่งดู deck ด้วยถ้าเกิดเราเล่น deck เทียบไอ้พวกนี้จำกัดธาตุเนี่ยเราก็จะต้องการมันแค่ใบเดียวใช่ไหมล่ะสมมติว่าส่วนตัวเล่นเป็นอะไรอะไวเลสเนี่ยก็จะไม่ใช้ใบนี้จะใช้เป็นโดมินัสเพิร์กแต่ว่าเพิร์กอ่ะอาจจะไม่ใส่เต็มก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าใบที่ควรใส่เต็มคือเพาอะไรเงี้ยก็จะ craft แค่ใบเดียว แล้วก็ถ้าเกิดจะเล่นเป็นเลดไอเงี้ย เลดไอใส่ใบเดียวครับพอขึ้นมือทิ้งแล้วก็ search กับดักใบเรียกมันเองออกมาได้ และใส่3ไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ และใบเรียกก็เป็นแค่ SR ครับเพราะงั้นถูกๆนะ เพราะงั้นสรุปก็คือแพ็คเนี่ยครับไม่ควรเปิดนะควรจะข้ามมากกว่าอยากได้อะไรก็ไป craft เอาดีกว่าครับเพราะใบเล่นมันมีน้อยมากครับ แล้วก็จะดีหน่อยตรงที่ถ้าเกิดเล่น White Forest เนี่ยมันก็มีไอตัวนี้มาช่วยต่อ combo ได้แต่ว่าด้วยความที่เป็น UR ครับมันก็ เล่นเดิมๆก็ได้อยู่แล้วป่ะถ้าเกิด craft มาก็แล้วแต่คนแล้วกันนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ก็ก่อนอื่นครับมี 6,000 ครับก็คิดว่าค่อนข้างเหลือครับเราเปิดการสัก1,000แล้วกันนะจะได้แบบมีอะไรทำบ้างครับก็ลุ้นให้ได้สักใบแล้วกันนะแบบขำๆส่วนตัวอื่นไม่ต้องออกนะครับเสียเวลาตัวนี้ลุยเลยแพ็คเดียว ออกสำคัญครับอะไรก็ได้อยากการันตีนะ โอ้โหใบเดียวเงาๆเลยไม่เป็นไรยังไงเราเปิดแพ็คเดียวครับจบแพ็คเดียวแน่ๆ เอาทั้งสองใบไหม ให้แบบชื่นใจ ครับ ไปแล้วเนี่ย Rank Up Magic อะแล้วก็ Goblin Blacker ตัวใหม่ครับ Goblin Blacker ก็ไม่ค่อยน่าเล่นปะต่อให้แบบไลเซลมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันเป็น deck ที่ไว้สู้ไลเซลครับก็สู้ไม่ได้นะเพราะไลเซลแม่งเก่งเกินไป ไอ้สองก็ไม่มีอะไรไอ้ตัวเก่าให้ไปแล้วไม่ได้ใช้หรอก ไอ้โอ้โหซองยามาเร็วอะ อะไรเดี๋ยวโดมินัส อิมเพาเก่งๆเลยสักใบ มา โอ้โห ไม่น่าเลย1,000เพชรแต่ว่าได้3 UR ก็ถือว่าพอได้มั้งก็ได้แบบ30เพชรเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วตัวพวกนี้ ก็พอได้นะ1,000เดียวได้3 UR ถึงจะแบบไม่ได้อะไรก็ตาม ถึงจะไม่ได้ของใช้เหอะ อันนี้เป็นโซอาตัวใหม่ครับ ที่กีมาเป็นธีมของมันนะ เป็นธีมที่แบบเป็นพวก Metal Morph ใช่ไหมก็มีแบบเมทัลโซอาแล้วก็เลดไออะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยครับ ตอนที่5แล้วด้วยความเร็วแสง ป๊าบ นี่คืออะไร ไอ้นี่เหมือนจะใช้ได้ใช้ไหม Machine Assembly Line Monster Machine เครื่องจักรที่ควบคุมอยู่พลังเพิ่ม200ทุกครั้งที่ monster เครื่องจักรที่หงายหน้าบนสนามจะถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟก เอาเคาน์เตอร์2เม็ดเข้าไว้ที่การ์ดใบนี้ สามารถส่งการ์ดใบนี้ลงหลุม แล้วก็ชี้ monster เครื่องจักรในหลุมเราที่เลเวลน้อยกว่าหรือเท่ากับเม็ดเคาน์เตอร์ชุบขึ้นมาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยมั้ง ไอ้มีการ์ดใหม่เทนไปนะ แต่ว่าการ์ดใหม่เทนไปก็ปัญญาอ่อนนะ turn ละครั้งครับ เป็นเวทต่อเนื่องนะ turn ละครั้งถ้าเกิด monster ถูกทำลายด้วย battle ที่เกี่ยวกับ monster ธาตุไฟ ที่เราควบคุมอยู่มาก่อนนะ สามารถชี้ monster ตัวนั้นนะครับสเปรย์ขึ้นบอร์ดเรา ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เทขัดมาครับ ในช่วง turn end phase ฝั่งข้ามครับ สามารถหัก life point เรา1,000แล้วก็ชี้เพื่อนมาครับซันเกนนะเวทกับดักก็เป็นพวกไคเมนในจากหลุม เก็บขึ้นมือ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เสร็จปุ๊บไป move zone แต่ว่าเอฟเฟกต์ควรยังไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าเทนไปเราเล่นเพื่อ OTK ทีเดียวจอดใช่ไหมล่ะ แล้วจะชุบ monster ฝั่งข้าม ชุบมาก็ไม่เห็นจะมีสาระอะไรครับ เพราะว่ามันแค่ของเราก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใส่ให้มันแบบมันมาเกะกะ deck ดีกว่า ที่เหลือก็ไม่มีแล้วมีแต่กลางกลาง ตอนที่6ไปเลย ไม่มีอะไร7แล้ว UI สักใบไหม UR Performance นะอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ Performance ไม่มี Pendulum นะ มีเป็นมอนเด็กซี่มาแล้วพวกตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย ตอนที่8แล้ว ปั๊บ ไม่มีอะไร ตอนที่9ปั๊บ โอ้ยดีแหละแต่ไปแค่ SR นะช่างมาแหละตอนสุดท้ายแล้ว กิฟกิฟ นี่คืออะไร Pendulum Treasure ใช้ปุ๊บ search monster Pendulum หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้โอ้ใบนี้น่าจะเก่งนะ search มอน Pendulum เลยอะอะไรก็ได้นะไปแค่ SR ด้วย แต่ว่า deck มันก็ไม่ค่อยมีอะไรป่ะ Pendulum ต่อไปที่ครับผมก็ถือว่าใช้ได้มั้ง1,000เพชรได้มา3 UR นะถึงจะเป็นใบที่แบบไม่น่าจะได้ใช้เลยก็ตามนะไอ้นี่ก็ดูแบบไร้สาระนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับแพ็คใหม่นะก็ส่วนตัวเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกครับ แนะนำให้ข้ามนะแล้วไป craft ดีกว่าเพราะเมื่อแกเปิดมาปุ๊บได้3 SR 3 UR ยังไม่คุ้มเลยแบบว่ามาควรจะ craft ไอ้พวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น deck มังกรก็เล่นเล่นไอไปครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เล่นก็ข้ามไปครับ craft แค่2ใบนี้ก็พอครับ craft แค่ใบเดียวครับที่ มันไม่ตรงกับ deck ที่เราเล่นนะก็ประมาณนี้กันครับผมสำหรับอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ